สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า วันนี้นะคะเราจะมาทำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย เราจะพามา ทำไข่เจียวนะคะแต่ว่าไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดานะคะ เราจะมีแหนมมาใส่ด้วย นี่ค่ะ ป๊าดพี่น้องจ้า นี่ไข่เจียวห่อแหนมบ่ เขาเอิ้น นี่ค่ะ อุ้ยแหนมหอมหอมค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆได้กลิ่นกระเทียมนิดๆนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ จะเอิ้นเอียงก็ได้เนาะค่ะเนาะนี่เฮากะสิ ไข่เจียวห่อแหนมแหนมห่อไข่เจียวก็ว่าไปค่ะพี่น้อง ลดไฟลงนิดนึงนะคะ เราก็จะนำ แหนมของเราลงไปในไข่เจียวนะคะ ในไข่นะคะ นี่ค่ะแหนม4ห่อคุณค่ะ ใส่ลงไป นะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เนาะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูง่ายๆมีตำแตงแล้วก็นี่ล่ะค่ะ ไข่เจียว ห่อแหนมนี่ล่ะจ้ะ คุณน่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บคักแท้ เมื่อกี้นี่ลดไฟลงมาที่นี่สิเพิ่มไฟขึ้นเนาะค่ะเนาะ ว้าย อ่าฮะ นี่เลยค่ะ อ้าว นิดนึงนะคะเพิ่มไปนิดนึง เดี๋ยวก็จะได้เตรียมจะเอาบักแตงไปตำค่ะพี่น้องบาที่นี่ หมูเพิ่นให้อัน บักเขือเทศมา สิเอาบักเขือเทศ มะเขือเทศลูกงามงามค่ะ นี่แหมพี่น้องเบิ่งมะเขือเทศแหม เบิ่งแน่หน่วยบักเขือเทศแหมเป็นตาแซ่บแท้ พู้นน่ะ แม่ สิเอาไปตำบักหุ่งเอ้ยจะเอาไปตำบักแตงค่ะพี่น้องจะเอาไปตำบักแตง เพิ่นให้มาหลายเติบอยู่ จะเอาไปตำแตง เบิ่งหน่วยบักแตงมาที่นี่พี่น้องคะเบิ่งหน่วยบักแตงหน่วยบักแตงพู้นน่ะหน่วยบักใหญ่หนึ่ง นี่ละสิเอาไปตำแตงค่ะมื้อนี้ เมนูของเฮามื้อนี้ก็คือตำแตงนะคะกับ เลย ค่ะเฮามาเบิ่งกันบัดที่นี่ เดี๋ยวมันสิใหม่ก่อน โอ้เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องจ้า เอ้า โอ้ บ่งามซ้ำมันพลิกบ่ได้แหมค่ะมันพลิกบ่ได้ โอ้ยเสียดายแท้อะ พลิกบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่งามแต่ก็แซ่บก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะได้ พี่น้องคะ โอ้ย เลยบ่เป็นตอนเลยบาดนี้เอ้ย อ่ะ บ่เป็นตอนก็สิได้กินค่ะพี่น้องจ้ามึงแน่เละเอะเปะอยู่ บ่งามเลย บ่เป็นหยังค่ะบ่งามกะ หนา เป็นตาแซ่บค่ะอ่ะไม่เป็นไร เราก็จะตักเป็นตอนๆแบบนี้เลยค่ะ จะตักเป็นตอนๆใส่เลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ